ก็สวัสดีครับ ผมชื่อเลียว วันนี้อยู่ใน map ขโมยครับ map ขโมยแบบไม่ใช่เหมือนในมีมนะครับ อันนี้คือขโมยสาวครับ <laughs> ฝากไว้ก่อน เปิดมากระจามกูเลยนะ โอ้โห ในเกมนี้คือมันจะไม่เหมือนแบบตุกว่าในขโมยสาวจริงๆนะครับ เมื่อก่อนมันโดนแบนครับ ไอ้ part แรกผมยังตัดต่ออยู่นะครับ มีวิธีเล่นนั้นคือคุณต้องดูดีๆว่าตัวไหนที่โหดสุดคือไอ้ตัวที่ขึ้นนั้นคือสะสม ตัวละครได้ครับ เนี่ยมันจะมีขึ้น UTC ให้เราครับซื้อแบบชุดได้ครับโอเค จะมีให้นี่แหละ แต่ผมจะหาแต่ตัว legend ครับ เอาตามคำตอบแต่คุณต้องดูบ้านดีๆนะ อันนี้ผมเล่นจนเบล5แล้ว จนอยู่ได้นานครับ ก็ระวังอย่างเดียวก็คือ พรุ่งนี้จะขโมยครับ แล้วก็ผูกกระเป๋าได้ครับ ถ้าเราจะเอาอันนี้ออกปุ๊บ เราจะใช้ แต่ถ้าเราตอนเราตามมันเราก็เสียครับโอเค มันจะมีตัวหายากครับ แล้วก็ตัวที่หายากคือไอ้ ยูตะครับไอ้ตัวนี้มันน่าจะเหมือนยูตะอันนี้เจสัน โบนัสเงิน 15% ครับ เหลือผมเอามาซื้อมาเฉยครับเอามาสะสมครับ ง่ายๆคือเอามาสะสมให้มันได้ เงินมากที่สุดครับ ไอ้โฮซี่สีฟ้าบวกว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันบวกว่ามันคือมันอันนี้ regen 25แล้วก็แม่ก็15ครับ หรือขายจริงก็ได้แล้วแต่ผมเอาแต่พวกคนโหดมาครับ การ reroll นั้นผมทำไปแล้วนะไอ reroll อันเนี้ยอันนี้มัน reroll ขั้น6ครับมันยาก โคตรยากเลยครับ และคือคุณต้องเฝ้าบ้านด้วยเนี่ยดูครับถ้าไม่เฝ้าบ้านมันโดนขโมยแน่ผมขโมย11ครั้งครับ <laughs> เมื่อก่อนมัน ก่อนโดนปิด วิธีขโมยง่ายๆก็คือเราต้องล็อกบ้านทุกวันแต่ผมเล่นนะครับก็สะสมมันเยอะ โอเคครับมันได้ตัวมาครับโอเคไม่เป็นไร เรา regen ครับคือเล่นยังไงให้ไม่โดนขโมยบ้าน เราต้องเกมก็ปรับให้มันเป็นแบบตัวละครต่อย กระสอบแต่จะได้เงินครับเนี่ย regen 5% นะครับมันรอดูเวลา epic ครับแล้วก็ขั้นสูงสุดครับคือขั้น โคตรสูงสุดแหละมันจะมีสูงที่สุดครับอันนี้ผมเป็นเลเวล5แล้ว อุปกรณ์แบบนี้ก็คือแบบเราใส่อะไรก็ได้ครับแบบเนี้ยมันจะขโมยคือจะอันนี้ปลุก คือมันเปิดขั้นแรกอันนี้ขั้น2อันนี้ขั้น3อันนี้ขั้น4อันนี้ขั้น5อันนี้ขั้น4ครับอันนี้ขั้น4หมดอันนี้ขั้น5ขั้น5ปุ่นน้ำแข็งก็ขั้น5ซื้อไปก็ใช้เงินตั้งเยอะครับแต่เราถ้าเราฟาร์มได้ก็โหดเลยครับ โอเคเล่นเฉยๆคือเล่นแบบขโมยแหละครับ แต่อันนี้คือแบบขโมยผู้หญิงครับขโมยสาวนะครับโอเคถ้าผมได้ครบทุกตัว มันจะมีทุกตัวหมดครับแต่กลัวโดนลิขสิทธิ์กระช่างแม่งนะเนี่ยเราได้ปุ๊บเราก็ได้เงินหมดนะครับ แล้วก็จะได้กันล็อกนานแล้วก็ได้เกมด้วย การสะสมตัวละครมันมีประโยชน์ครับ เช่นถ้าคุณกด ไอ้ตัวนี้ปุ๊บมันจะให้บอกว่าเราซื้อชุดไหนก็ได้ครับเนี่ย คือมันน่าจะตีนะแต่พี่ไม่มี Robux <laughs> ไม่มี Robux โอเคครับเสียงกินจะเป้งๆหน่อยๆโอเคครับรออะไรถ้าสมกิเอาโดนนะอ๋อ ราคาลดลงครับโอเคเราก็ไม่เอาครับเพราะว่าผมมีตัวคนโหดหลายชิ้นใน ตำนานอะคือมันไอ้นี่ตำนานสีส้มเรียกแล้วเป็นตำนานคือมิสติกครับ แต่กอลลี่มันได้ยากเชื่อพี่ คือเล่นแบบเนี้ยโอเคครับเนี่ยตัว legend มาแล้ว 100M เอา100 ล้านครับโอเค ให้มันไปครับแต่กูมีวิธีแกล้งครับแกล้งแล้วก็ แชร์แล้วก็ตบครับไม่โสดครับ <laughs> แน่นอน วิธีนี้สำหรับคนที่ถึงเวล4แล้วเกียนได้ครับเกียนได้ โอเคก็มีให้นี่แหละครับเกมเนี้ย และมันจะจ้องจะเล่นบ้านผมครับคือผมมีตัว ตำนาน2ตัวครับแต่พี่ยังไม่มีตำนานตั้งหลายตัวเลยนะ ตำนานมีตั้ง4ตัวแต่ผมที่จะเอาในตำนานมาต่อ ไอ้พวกเช็คบ้านมึงเคยขโมยครับเนี่ยวิธีขโมยง่ายๆครับ คุณนั้นต้องแอบแต่ก็อย่าให้มันรอวิธีเผลอและไม่ให้ขางอีก <laughs> ไปแล้วค่ะต้องรีตัวนะ เนี่ยสั้นคือก็ขโมยได้นะ โอเคขโมยได้ ขโมยได้เกมนี้ต้องเลยขโมยแล้ว กูมิสติก อยากได้ไอ้นั่นมา ท่าน มากิมะในเรื่องฮิซอแมนอะแต่ได้ไม่ทันนะโอ้เชีย เจอแต่เซิร์ฟที่แบบว่าคนรวยๆมันยังเล่นง่ายครับ เดี๋ยวมึงให้โดนขโมยแน่ครับคือ ขโมยยากไอ้พวกที่ว่าเลนเจนถ้าเราบ้านอยู่ใกล้ๆมันก็ขโมยง่ายๆครับแต่ถ้าอยู่กับตรงเนี้ย ยากครับมันบ้านคูดาวนานไหม ถ้าคุณสะสมพวกตัวละครเอานานเสียที โอเคครับก็เล่นไปเรื่อยๆ โอเคครับก็มีแค่นี้แหละเกมเนี้ยเล่นขโมยครับ แต่ผมจะรอตัวไม่เสียตัวมาหายากครับเออแอบบ้านก็ได้ครับถ้ายิงไม่โดน โอเคครับแล้วก็มันอยู่ครับนี่ผมขโมยเรียบร้อยครับ ขโมยของคนอื่นมาครับนี่ไงครับเนี่ยขโมยของคนอื่นมาแล้วแค่เขาสี่ปุ๊บแล้วก็เขาสับตัวปุ๊บแม่งเรียบร้อยครับ ขโมยมาเรียบร้อยครับแน่นอนมันพิมพ์แน่นอนว่าฟาก ข้อระวังคือห้ามเปิดประตูคิงครับเดี๋ยวเปิดเป็นโดนขโมยแน่ โอเคครับขอเอาไอ้ตัว25%ออกก่อนครับเพราะตอนนี้ต้องแค่ตัวคนโหดแล้ว อันนี้ร้องเลยครับตัวเงินหาย ตัวเป้าเงินหาย อย่าไว้ใจใครนะครับ เกมนี้ขโมยนะครับ เรียกว่าขโมยครับ เกมขโมย โอเคครับ ก็สำหรับนี้ก็นี่ครับ เกมนี้แหละครับ ขโมย <laughs> สัตว์เจ้าเป็นตัวลายเว้ย <laughs> โอเคครับ ขอเวลาฝากกดไลค์ subscribe กดแชร์ด้วยครับ นี่ลาไปก่อนสวัสดีครับ